วิทยุใหม่
โอ้ แต่จะเป็นได้ดีเนาะ
ลงโทรศัพท์ ขอบคุณครับหน่อยวะ ขอบคุณครับเลยวะ
วิทยุใหม่ครับ จากแม่ๆ FC
เดี๋ยวคือบ่ดัง
เดี๋ยวมึงโทรศัพท์เลยวะ
โอ้ ดังแล้ว ดังแล้ว
นี่
มีเสาอากาศนะ
ลองโชว์กับข้างครับ พอใช้ไหม ของแม่ FC ครับ ส่งมาให้พ่อปู่นะครับ เลยขอทางพ่อมาให้ตาใช้นะครับ วางพอดีเลย
ดังดีเลย
เออ
มี AM FM นั่นตัวนี้
เออ ของฟรีครับ ของฟรี ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ของแม่ FC ส่งมาให้พ่อควาญเขียวครับ แต่พ่อควาญเขียวมีใช้แล้ว ควาญเขียวก็เลยขอมาให้พ่อตาใช้นะครับ พ่อตาก็ดีใจ นี่นะครับ นี่พ่อตา ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบ ชอบครับ
ขอบคุณลึกได้หลักเลยเจ้านาย
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่พรรณีนะครับ นี่ พ่อตาชอบมากเลยครับ
พอดีไป
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณแม่พรรณีนะครับ นี่